สวัสดีค่ะพบกับรายการพากันกิน ค่ะมาพบกันอีกแล้ว วันนี้ เราจะพาไป
ขับต่อไปบนถนนสุวินทวงศ์อีก14 กิโลเมตร
เที่ยวสถานที่เปิดใหม่แถวแถวนั้นใกล้ๆ ไม่ไกลมาก <laughs> เขาเรียกว่าญี่ปุ่น ญี่ปุ่นทิพย์ ยกญี่ปุ่นมาไว้ที่เมืองไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรมั่ง
จะไปกับใครเนี่ยไปกับใคร
ไปกับ
เต็มเลยหลานพาหลาน
มีเด็กๆด้วย <laughs> มองเห็นไหม
พาหลานนำม้าไปด้วย
ใช่แล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราจะไปดูเพราะมันเพิ่งเปิดใหม่เลย สดๆร้อนๆ จะไปดู
เราไม่เคยไปเหมือนกัน
ใช่ไม่เคยไปเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันว่า
ไปเลยไป
มีอะไรที่นั่นมั่ง ถึงแล้วนะคะ Harajuku Thailand บรรยากาศก็เหมือนญี่ปุ่นเยอะ
ญี่ปุ่นจำลอง
ใช่ แต่ว่า
นี่อาม่ามาแล้วเนี่ย <laughs>
แต่
นี่เป็นเหมือนบ้านเรือนญี่ปุ่น
ใช่ แต่ว่าร้านค้าก็ยังเปิดไม่ครบนะ เขาบอกว่า ยังเปิดไม่เต็มรูปแบบ แต่คนก็มาเยอะอยู่เหมือนกัน
เนี่ยคนเพียบเลย
เดี๋ยวรอเปิดเต็มๆ คนก็น่าจะเยอะกว่านี้
เปิดเต็มวันที่อะไร
ในเพจเห็นเขาบอกประมาณเดือนมีนาแต่ต้องติดตามเรื่อยๆนะ
อ๋ออันเนี้ย อ๋อ
อันนี้เห็นเขาเปิดให้เปิดมาถ่ายรูปกันได้ ในตอนกลางคืนก็จะมีจัดกิจกรรม
ร้านเบียร์อะไรเนี่ย
ใช่
ไงมีคนใส่ชุดญี่ปุ่นมาเนี่ย
เขามีให้เช่าชุด
มาถ่าย อ๋อ
ดูในเพจเขามีให้เช่าชุดกิโมโน
อ๋อ
ไว้ถ่ายรูป แต่ถ้าเกิดมาก็ จริงๆคิดว่าวันนี้คนจะไม่เยอะจะมาถ่ายรูปอย่างเงี้ยแต่พอมาถึงคนเยอะเหมือนกัน
อืม คนเขาก็มาถ่ายรูปเหมือนเราเนี่ยแหละ
ใช่ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน
อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินกันเลย
ใช่
อะไรขนมอ่ะ
ขนมมันนี้ ขนมกินได้ไหม
ขนมญี่ปุ่น เล่นไปตอนกลับไง
ของเล่น เนี่ยตรงนี้ขายยังที่ต้นไม้ปลอมเนี่ย ดูในนั่นมันมีขายไหมล่ะต้นไม้ปลอม อ้าวถ่ายต้นซากุระก่อนเร็ว เรายังไม่ได้ถ่ายซากุระเลย
ไม่เอาไม่ น้ำอะไรอ่ะ หึ
ชานมไง
ชานม
เอาชานมไต้หวัน แก้วหนึ่ง แล้วก็ ชานมไต้หวันไข่มุกแก้วหนึ่ง
สองแก้วพอแล้ว
แก้ว
จิงกาเบลเหรอ ไหนอะ ไหนจิงกาเบล
นี่ไง
อ๋อนี่ไงจิงกาเบล เสือ นี่ไงมาแล้วน่ะ อ๋อว่าเฟยไม่มารอแป๊บนึง นี่น้ำชามาแล้ว
นี่มันชาอย่างนี้หนูจะดูดได้ไหมเนี่ย
ได้
มันจะดูดเอตัวไอไข่มุก
ไม่มีไข่มุก
อ๋อไข่มุกครับพอ เดี๋ยว เดี๋ยวพักส้มเราก่อน น้ำมันเป็นน้ำอะไรสตรอเบอรี่เหรอ เป็นน้ำอะไรอ่ะ
น้ำผลไม้
นมเหรอหรือว่าอะไร
เดี๋ยวว่าเฟอร์มารอก่อนดิเขาทำอยู่
ของม่าของกัส
มากินแล้ว กินเปล่าลองชิมเปล่า อร่อยนะ
นิดเดียวลูกนิดเดียวอ่ะ
วาฟเฟิลรออยู่
นิดเดียวน้ำหวานหวาน
เครียดเลยใช่ป่ะเครียดป่ะ เครียดเพราะมาเฟอร์ยังไม่มาใช่ไหม ใช่ป่ะ <laughs> รออื้มอยู่อื้มรอวาฟเฟิลอยู่ไง
เดี๋ยวมา
มาแล้วอื้มมาแล้วน่ะ
เนี่ยมาแล้วน่ะเอาพวกมาแล้ว
เฟอร์มาแล้วนี่ เฟอร์มาแล้วครับ
นี่ไง แข็งไหมล่ะเนี่ย
โอ้โหน่ากินจริงๆร้อนมาน่ะ
อย่าร้อนร้อนร้อนเปล่า กัดร้อนลูกกัดร้อนลูก ร้อน
ร้อนเลยเป่าก่อนเลย
เป่าพูดก่อน
ฮะ
จิ้มอยู่ไม่ร้อน
ไม่ร้อนหรอกเพราะมันจิ้มอยู่อะ
มา
กินเลย
เดี๋ยว
กินเลยกินกับอื้มเลยน่ะกินกับม่าด้วย
อ่ะ เอาไหนเอาไหน
น้ำอะไรอ่ะ
บูฮาวาย
บูฮาวาย ใส่โซดาป่ะ
ใส่
ไหนดูดิดูกล่องดิ เฮ้ยกระป๋องไม่ใช่กล่องนี่โอ้ย เปรี้ยวเลย อ่ะมา ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ลูกก็แก้วใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ถือดิถือดิ เออ อ่ะลองจิ้ม เป็นไง
ซาซ่าอร่อย
หน้าตาอร่อยชื่นใจเลย โอ้ อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูเดินเล่นกัน เอาอะไรมาเนี่ย
ป้ายไม้ไว้เขียนคำอธิษฐาน
เป็นการงานเหรอเนี่ย
ใช่การงานอันนี้จะหาความสำเร็จไม่มีแล้ว
ความสำเร็จไม่มี <laughs> เอาการงานแทน
เอานี้แทนใช่แล้วไปเขียน
มาแล้วเนี่ย ไป
ตั้ง
อ่ะนี่ไปถ่ายรูปกันนี่ไป
มันมีให้ใส่
อ่ะมาเข้าไป เข้าไปก็ให้หมด จัดไปเปล่า
ไม่รู้เปลี่ยนยัง ไปปะให้แปะพาไปไหม ไปเหรอแปะพาไปได้ไหม แปะพาหลานไปได้ไหมเนี่ย
ได้
นั่งเฉยๆได้ไหม
เออพระโสธรเหรอ
แล้วออกัสจะนั่งเฉยๆได้ไหมคะ
มีเรือใหญ่100ไปได้4 คน
เนี่ยเขานั่งกันเต็มเลยนะ
เอาไปละ
ลงไปดิ
นู่น
จะถ่ายแน่ปั่นเป็ดครับปั่นเป็ดปั่นเป็ดอีกแล้ว อ้าวนี่แหละเป็ดเรือเราอ่ะ อาขี่เรือเหรอ มาอุ้มดีๆนะมา นี่ครับโอ้โห โอ้โห
อันนี้แม่งยาวค่ะไม่ถึง
อะไรครับปั่นก็ได้ เนี่ยมาถ่ายวิดีโอเลยถ่ายรูป
ไงการให้อาหารปลายัง
นี่ มาระวังมือถือล่วงน้ำ มาระวังมือถือล่วงน้ำ มาหันมาหน่อยดิ
นานนานไปช็อต
รถที่รถบรรทุก รถบรรทุกกันดิอาม่าโรยอาหารปลาสิ
อ้าว
อ้าวให้เม็ดเดียวเอง
เดี๋ยวมันกินไม่หมด
มันมีหลายตัว
มีปลา
ให้เม็ดเดียวสิ
กินไม่หมดอ่ะ
เดี๋ยวมันกินไม่หมดช่างเขาเหอะช่างเขาเหอะเดี๋ยวเขาก็ลงเขาเอง อ่ะกว้างไปไม่มีจริงๆด้วย
มีเหรอไหนไหน
มีจริง
โยนนี่โยนซ้ายมือซ้ายมือ มีเหรอ
นั่น
เฮ้
นี่ไ
ไงเต็ม
ย
ง
เลย
หวงปลา
หวงอีก
หวงปลา อย่าเอาเยอะ
มีจริงๆเออนึกว่าไม่มี
อ๋อมีจริงๆ หวงปลาได้ไง
โอ้
แหม
เอากำเยอะๆสิลูกแล้วโรยไปเลย เนี่ยเขามาขอกินเต็มเลยเร็ว ไม่เอาไม่เอาเขาจะให้เอง
มาให้เองเหรอ่ะ
อ่ะให้เอง
นี่
อ่ะทางนู้นมั่งอ่ะผมมองนู้นมองไม่เห็นนะสิเดี๋ยวโยนให้ตรงอาแปะก่อน
ทำอะไร นะ
ปลาต้นน้ำ
อ่ะโยแบงหน้าโยแบงหน้า
โยนข้างหน้าจะได้เห็นไง
เออ
เยอะๆที่ถึงจะเห็นตาไม่เห็นนะดิ
น่าจะมีแค่นี้แหละ
ขอหน่อย
เดี๋ยวเราไปของเล่นนะ
ใช่พาเด็กไปเล่นของเล่นงอแงแล้ว
พากัน พาเด็กไปเล่นของเล่นอันนี้เราก็ล่องเรือกันไป
พาเด็กมาปั่นเรือ
เดี๋ยวพาเด็กไปเล่นของเล่น
วันนี้คลิปนี้ก็เดี๋ยวลากันไปเท่านี้ก่อนเดี๋ยวพาเด็กไปเล่นของเล่น <laughs> ค่ะสำหรับใครที่สนใจมาก็มากันได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย